แต่ไซส์สวยๆเดี๋ยว โอ้ หมานี่แล้วครับ นี่นี่ดิ้นเลยนู่นนู่นนู่นดิ้นเลย แต่ก็โอเค สวัสดีครับวันนี้ผม จะพาพี่น้องมากูเบ็ดตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับก็ตอนมาวางวันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าผมมาคนเดียวไม่มีใครเป็นคน ถือกล้องให้ก็ยังไงก็ ไปครับตามผมไปลุ้นนะครับไป ไม่มีอะไร ก็ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือน คันเบ็ดหัก โอเคครับไปกันต่อเลยครับ มีฮะมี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  นู่นนู่นปลาดุก ปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวเดี๋ยวตักไปนี่ก่อน ปลาดุก ปลาดุก นี่ฮะได้แล้วนะครับปลาดุก แจ๋วเลย โอเคครับไปดูกันต่อเลย นี่มีดิ้นเลยนู่นนู่นนู่นดิ้นเลย นี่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 โอ้โอ้โอ้ โอ้น้ำขุ่นเลย ดูปลาอะไร อู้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  อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาอะไรปลาอะไร ปลาช่อน วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ฮะดูไส้ โอ้โห หมานอีกแล้วนะครับ ต่อไปทางเบ็ดแล้ว ตัวที่สองแล้วนะครับคืนนี้ ไปสวยๆเลย โอเคครับตัวที่สอง นะครับเรามาดูตานี้กันอีกมีอะไรหรือเปล่า มีแล้ว มีแล้ว ปลาอะไร โอ้โหปลากระสงครับ ตาย อืม ทิ้งไว้นานเกินไป ตายเลย นี่ ใช้ได้เลยครับ สวยอยู่ โอเคครับไปต่อ นี่ ดูปลาอะไรเห็นตาแดงๆ อืม มีได้หนู
ตัว
หมานครับหมาน อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ หรือทางบ้านเราเรียกปลาตะโอน เนี่ย ตัวสวยเลย ทางภาคอื่นเขาเรียกปลาเนื้ออ่อนแต่ทาง ทาเซนบ้านเราเขาเรียกว่าปลาตะโอนครับ สวยฮะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น ลูกปลาซิวนะครับ เพราะมันเป็นรอบดึกเราจะมาลุ้นตอนตอนเช้าว่า เผื่อจะมีปลาใหญ่ๆกิน
ปลาปลาผม
แข็งเลยตายแล้วมั้ง โอ้ หมานี่แล้วครับ <laughs> ก็ ก็คืนนี้ก็สี่ห้าตัวตัวนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่ายัง ยังหมานอยู่ โอเคเดี๋ยวไปปลดกันดีกว่า นี่ฮะ โอเคใสสวย โอเคครับไปกันต่อ โอเคครับสรุปว่าที่กู้มาทั้งหมดก็ เนี่ยอันนี้ก็เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับของคืนนี้แล้วเดี๋ยวก็ มาสรุปว่ายังไงอ่ะ คืนนี้ได้ทั้งหมดห้าตัว มีปลาช่อนหนึ่งปลาดุกหนึ่ง แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาตะโอนบ้านเรานะฮะแล้วก็ ปลากระสงสองตัว ทั้งหมดได้ห้าตัวนะครับคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเช้าเลยมาลุ้นกันอีกรอบนึงว่าจะได้สักเท่าไหร่โอเคครับไปครับ ครับแล้วหลังจากที่เรากู้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเราได้ไปห้าตัวมาดูเช้านี้กันดีกว่าว่า จะมีหรือเปล่ามาดูกันครับ น้ำเพิ่มเพิ่ม นี่นี่นี่ นี่อะไรปรากฏ นี่ ดู หมานอีกแล้วนะครับเช้านี้ เออ นี่ฮะ นี่ ดูครับ ปรากฏไซส์สวยเลยนะฮะ สุดยอดครับ ไปเราไปดูกันต่อ แล้วมั้ง
ดูจ้ะ
โอ้โห หาย โอ้ได้ จมเลย มิดลงไปเลย โอ้อะไรโอ้ โอ้ปลาดุกตาย โอ้
เก็บไปคืน
ได้ โอ้โหตัวใหญ่ โอ้โหเสียดายครับ ตัวเป้งเลย แต่ก็โอเคครับใช้ได้อยู่สวย ไปครับไปกันต่อเลย โอเคครับก็เช้านี้ก็ได้เท่านี้เองนะฮะ แต่ไซส์สวยๆเดี๋ยว เรากลับไปรวมกันที่บ้านแล้วจะสรุปให้ดูนะครับไปครับ โอเคครับก็ เราก็มาสรุปให้ดูกันนะครับทั้งเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ขนาดนี้แหละครับ ดูครับปลาดุกไซส์สวยแต่เสียดายตาย ดูฮะ ใหญ่ครับ อันนี้ก็ปรากฏก็สวยงาม ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่แล้วก็มีปลาช่อนหนึ่งตัว ของเมื่อคืน โอเคครับเราก็ สรุปให้ดูทั้งหมดก็เท่านี้แหละครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ